ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บิณฑ์ ร่ำไห้ประกาศลาออกจากมูลนิธิ ผิดอะไรปกป้องสถาบัน จากเรื่องราวของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กับเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์มีการพูดถึงประเด็นจาบจ้วงสถาบันและย้ำว่าเยาวชนไม่ควรแสดงพฤติกรรมไม่ดี ด่าทอ จาบจ้วง และมีประโยคหนึ่งที่ทำให้เกิดดราม่าหนัก ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่ใครชูนิ้วเดียวในขบวนเสด็จ ผมทนไม่ได้ ถ้าไม่ใช่บิณฑ์ หรือถ้าเป็นบิณฑ์ก็ตาม ถ้าเห็นต่อหน้าผมตบ ยอมติดคุก ยอมทุกอย่างให้รู้เลยว่าอย่าทำแบบนี้ คิดต่างก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ ล่าสุดบิณฑ์ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ชี้แจงถึงประเด็นร้อนแรงข้างต้น พร้อมเผยว่าเรื่องม็อบ เรื่องการชุมนุมตนไม่เคยยุ่ง มีเวทีเดียวคือเวทีพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับผม สำหรับเด็กที่ชู3นิ้วนั้นไม่เกี่ยวกัน อันนี้ผมสนับสนุนเลยครับ ถ้าทำแล้วมันเกิดอนาคตที่ดีเพื่อประเทศชาติเพื่อส่วนรวม ทั้งนี้เผยพร้อมน้ำตาว่าวันนี้อัดอั้นมากทั้งเรื่องสถาบันเรื่องมูลนิธิเพื่อความสบายใจผมขอลาออก วันนี้ถึงที่สุดแล้วเพราะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาถึงเรื่องสถาบัน ต่อไปนี้ผมขอลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องมีจุดยืนกับตัวเอง ต่อจากผมเป็นบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ แล้วผมไม่ต้องไปต่อว่ามูลนิธิ เพราะต้องการต่อสู้กับคนที่จาบจ้วง ขอโทษมูลนิธิอาสาสมัครทุกคนที่เคยร่วมงานกันมาหลายสิบปี